สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องสรายุทธพุทธศิลป์นะคะวันนี้น้องแพรนะ จะพาไปชมวิวไปชมหมอกนะทุกคน เพราะว่าตอนนี้น้องแพรอยู่บนภูทับเบิก มีโอกาสได้มาเที่ยวค่ะ ไปค่ะ เดินไป จะพาไปดูวิวนะ เพราะว่าทางนี้วิวสวยมากเลยพี่ก๊อกเห็ด
อันไหน
พี่ก๊อกน้องเจอเห็ดนะ
มาเที่ยวหรือมาเก็บเห็ดเนี่ย
มาเก็บเห็ดแล้วเดินเดินไปเที่ยวเลยนะ น้องจะเก็บเห็ด
ไหนเห็ดอะไรอ่ะ
เห็ดแดงค่ะ ดอกใหญ่มากด้วย
ไหนหาดูอีกดิ
แล้วดอกสวยมาก
ป่ามันอุดมสมบูรณ์มากเลยนะ
แดงแดง
<laughs>
แดงดูด้วย
ดอกอยู่ใต้ต้นอะไรอ่ะ
เธอดู
โอ้
ดอกใหญ่มาก
เต็งๆอันนี้เห็ดอะไรเนี่ย
มีเห็ดอะไรอ่ะ มันกินได้ไหมวะ
เก็บไปก่อน
เก็บไปก่อน เดี๋ยวไปเลือกเอง
นั่นขาวๆนะ
อุ้ยพี่โคเห็ดเยอะมากอันนี้กินได้ อันนี้กินได้พี่โคเราไปเอาถุงไหม เอาถุงดีกว่า
นู่นนู่นนู่นเห็นขาวๆอันหนึ่งอะ
โอ้พี่โคตาดีกว่าหนูอีกเลยเนี่ย
เห็นแต่อันที่มันสีขาว
อันนี้อ่ะ อันนี้ก็เห็ดไหม เห็ดเบียร์
นี่ ขาวๆนี่
ว้าวทุกคน มาดูวิวยังไงให้ได้เห็ดกลับไปกินด้วย ไป นี่เห็นไหม
ไหนอะ
นี่ นี่เห็ดอะไรอ่ะเป็นจุ่มเลย เต็ม เต็มมือ
ไม่เห็นอะไรอะ
อันนี้ไม่รู้ว่าเห็ดอะไรไม่รู้ว่ามันกินได้ไหมทุกคน
กินไม่ได้ไปทำมัน
เห็ดเบื่อ ในป่ามีไหม ในป่า เต็ม เราเปลี่ยนแผนละ เราจะมาหาเห็ดกันทุกคนวันนี้เราไม่ดูวิวแล้ว เพราะว่าดูวิวไม่ตื่นเต้นเท่าหาเห็ด จะมีอีกไหมอะ
เดินไปเรื่อยๆ
เนี่ย อีกแล้ว คน
เห็ดดินไหม
เห็ดดิน
ขาวๆ
เห็ดขาวดิน เดินเดินเข้ามาในป่าดีกว่า เราไม่เดินตามทางแล้ว ดูเต็มเลยแล้วนะ
หมู่บ้านน้ำเพียงดินตอนนี้เราอยู่หมู่บ้านน้ำเพียงดิน
ใช่ แล้วคือ แล้วคือ
นั่นไง ใช่ไหม
ไหนอะ
เห็ดอะไร
เห็ด เห็ดอะไรก็ไม่รู้ว่าแต่ว่าแบบมันโดนกินแล้วอะ
หมอกมาแล้วนะ
ไหนอะ
นู่นน่ะข้างบนน่ะพูดนะหมอกกำลังมานะ
มองอยู่ข้างบน
เราเดินมาดูฝั่งนี้
มา ตอนแรกน้องแพรจะมาหาเห็ดเผาะนะแต่น้องแพรได้เห็ดดินเฉยทุกคน
นี่ไงนี่ไง นี่ไง นี่ไง
ทำไมพี่ขบตาดีจังเลยอ่ะ ฮะ ทำไมตาดีจังเลย
จะไปดม
ดอกใหญ่มากเลย จริงมีอีกไหมอะ
เรามาเก็บเห็ด
ทำไมเขาเห็นอะไรขาวๆเลย
โอ้ดูวิวน้องแพรมาดูวิวฝั่งนี้เนี่ย การเก็บเห็ดที่วิวสวยมาก นู่นกำลังทำอะไรอยู่นู่น <laughs> น้องแพรทำอะไรอ่ะ น้องแพร มาดูดอกนี้มันคือพญาเห็ดนะเนี่ย เร็ว
ก็อยากให้แม่นางมาอยู่ด้วยเหรอ
เร็วเร็วเร็ว
โอ้ย
อันนี้ไม่ได้จัดฉากเลยมันขึ้นลงมาเองตามธรรมชาติ
ทุกคนมัน มันคือเห็ดอะไรอ่ะ อุ้ยสองดอก เห็ดนาเละ
อุ้ย
สองดอกอ่ะ
ต้องไปเอาถุงมาใส่ไหม
ต้องไปเอาถุงแล้วแหละ
ระวังตำน้ำนะ นี่ไง เห็ดอะไรก็ไม่รู้
เห็นอะไรอ่ะอ้วนนี่เห็ดเบื่อ
เบื่อ ไม่เบื่อเคยไปเก็บอยู่
เบื่อ เห็ดอันนี้น่ะนะ
ไม่เบื่อไม่เบื่อ
ไม่เบื่อจริงอ่ะ
จริง
เห็ดปวกบ่
ไม่ใช่ จำชื่อไม่ได้นี่อันหนึ่งไง แล้ว นู่นอีกอันหนึ่ง
อะไร ทำไมหนูวิ่งมาไม่เจอ
นู่นอันหนึ่งนี่อันหนึ่ง
ทำไมหนูวิ่งมาไม่เจอพี่พกเจอแบบเป็นจุ้มเลยอ่ะ
แพลวก็
ระวังไว้ก่อนนะ
เอาวางไว้ก่อนแล้วแพลวก็ไปเอาถุงมาใส่ก่อน
เดี๋ยววางไว้ตรงนี้นะทุกคน
เดี๋ยวเขาจะ
เฝ้านะ
<laughs>
เธอเฝ้านะ
นู่นแต่ไปเอาของที่พักนู่น
ได้
เดี๋ยวเขาจะพาไปชมธรรมชาติ
แค่นี้มันเน่าแบบกินไม่ได้แล้วนะ
หมอกกำลังมาแล้วนู่น
เอ็มไปเอาถุงก่อนนะ ฉันมีความสุขมาก ในที่สุดความฝันฉันก็เป็นจริง ในที่สุดน้องแพรก็ได้หาเห็ด
เป็นที่เก็บเห็ดที่วิวดีมากเลยนะ
ได้ไหม
เดินดูเดินไปฝั่งนู้น อยู่บนยอด เขาที่ภูทับเบิกนะครับ
ตรงนี้มีไหม
มีก็ไม่กล้าไปเก็บหรอกมันน่ากลัวเกินไป
ตอนนี้คือสายตาแบบมองหาแต่เห็ดไม่ได้ดูวิวเลยเลย อ้าวพี่โค ทำไมเดินมาเดินมาแล้วไม่เจอ
มันน่าจะดูฝั่ง
อันนี้เห็ดอะไรนะ
ไหน
เห็ดหำพระ เห็ดหำพระ
ไหน
เห็ดหำฟ้าน อันนี้มันเน่าอ่ะ
อืม
ให้น้องกิน
อืม
แต่ทำไมมันไม่แบบ ทำไมมันไม่อันนั้นเธอ
อะไร
ทำไมมันไม่นิ่มอ่ะ
มันก็แข็งดิมันมัน
หรอ ทำไมไม่มีเห็ดเผาะ
เห็ดเผาะมีอยู่อยู่ข้างทางที่เขาขาย
อันนั้นเขาขาย
<laughs> เป็นที่เก็บเห็ดที่วิวดีมากเลยนะครับ
ก็หาเองค่ะ ไปน้องเธอ วิวดีมาก
ไหนเดินดูฝั่งนู้น
นี่อะไรอ่ะ ทำไมไม่มีอีกอ่ะ มันอาจจะสว่างเกินไปหรือเปล่าไฟนี้มันก็เลยไม่สว่าง ตอนเย็นฉันต้องเก็บเอาไปฝันแน่เลยว่าเออฉันเจอเห็ดเยอะมาก
แววมาชมจุดชมวิวนี้
มาหาเห็ด
โอ้อย่างสวย
โอ้ my god ทุกคน อลังการงานสร้างมาก ไปแล้ว เอ้ยเย็น
แต่มันปิวนะ
มืดนะ
โอ้มันแบบ ภาพจริงแบบโอ้เต็มตามาก
เอาไปชันมาก โอ้ my god ภูเขาแหม แดงตรงนู้นวัดผาซ่อนแก้วตรงนู้น
อะไร ตรงไหน ตรงไหนอ่ะ
นั่นไง
อ๋อเจอแล้ว
แล้วเราก็อยู่ตรงตรงข้างหลังเรา
เดี๋ยวซูมให้ดู หมอกกำลังมาแล้ว แล้วเราก็จะไม่เห็นทางเดินแล้ว
เราจะไปหาเห็ดกันต่อ เก็บเห็ดมานั่งเก็บเห็ดมานั่งเห็ด
ไปเดินไปเดินไปหาเห็ด
จะหาเห็ด ต่อนะคะ
<coughs>
เห็นเห็ดปะ เต้มันไม่เจอกองเห็ด น้องแพรจะไปหาเห็ดแล้วทุกคน
ฮะ
เต้ดูทางนู้น
มันคืออะไรอ่ะ
เห็นกองเห็ดปะ
อะไรช่างบอยจะขึ้นต้นไม้โชว์เหรอ
ต้นมันจะล้มแล้ว
ไหนเห็ดอ่ะ มาเที่ยวหรือมาเก็บเห็ดเนี่ย
สงสัยจะเป็นแม่ค้าขายเห็ด
อืม กองนี้ห้าสิบบาท กองนี้ห้าสิบบาทนะทุกคน
<laughs> ไหน โอ้ เยอะมาก
อ้ายดูค่ะ เห็นไหม เข้าป่าไม่อดตายนะเนี่ย โอ้โหเจงอันนี้เอามันไหม
ฮะเอา
เอาเหรอ
เอาเอา
มันเป็นขุยแล้ว
นั่นเริ่มเน่ามันเริ่มเน่าแล้วทิ้งก็ได้
เออ
ทิ้งไว้ให้มันเกิด
ให้มันเกิดแถวนี้นะ อันนี้มันกินได้ไหม ได้แต่ได้เลย
ได้ได้ ได้หรือเปล่าไม่รู้เก็บไปก่อน
เก็บไปก่อนแล้วให้ยายนางเป็นคน เลือก
<laughs>
อันนี้ล่ะ
อันนั้นได้เขาเคยเก็บอยู่
หรอ แต่อันนี้นะได้แน่นอนเพราะว่าหนอนมันเจาะแล้วเห็นไหม
ฝนจะมาแล้วนะเธอรีบเก็บดินู่นเห็นไหมเนี่ยหมอกกำลังมา
มองเฉย
เต็มตามากนะตรงนั้นนะ วิวแบบเต็มตามาก
ผมวิ่งผ่านไป
ตาย
วิเจข้างล่างตรงนู้นเขายังไม่ดูเลย เจพาไปดูหน่อย ปะ
เอาไม้มาด้วย
เอ้าเขาทิ้งไม้ไว้ไหนบุ แล่นหาเห็ดอะไรทิ้งไว้ นี่ไหน เดินเข้าป่าหาเห็ด
โอ้ตัวเองดูลมแบบน่ากลัวมาก
อืม
ลมดมดูดูดู ฝนกับหมอกมันจะมาแล้วนะเนี่ยบนหัวเรานี่
แต่ว่าดินดินแล้วนะ
ใช่
มันก็เจอเห็ดแดงทางนี้
ไหนเห็ดเจ้า
หรือ มันจะมีหน้า วันนี้เราเดินลง เดินไปทางไหนนะพี่โคก เดินลงทางนี้ เฮ้ยทำไมแถวนี้เขาไม่หาเห็ดกัน เขาเบื่อแล้วไหม
ใช่
นี่เจอแล้ว
ไหน
นี่นี่นี่ เนี่ย นี่ไง เขาเรียก
ดอกใหญ่มาก
มีดอกเล็กด้วย
ระวังเขาเหยียบนะ บอกเห็ดหลบด้วย
หลบเท้าคนด้วยนะ นี่มีอีกไหมอ่ะ เต็งตาดีกว่าเขาอีก เต็งเพิ่งเดินกลับไปตรงนั้นโอ้ยเดี๋ยวเราค่อยเดินย้อนไปตรงนู้น
เขาก็จับโทรศัพท์เนาะเขาจะได้ไปมองได้ยังไงหรอ
เออเป็นน้องเขาก็ได้ เป็นเอาไปทำหา ตอนเราเดินมาเราไม่หานี่เราเห็นดีมากเลยเราเห็นแบบต่อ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 กันไปเลยนะ
ไหน ไหนดูก่อน เอ้ย
เห็ดอะไรอะ
มันแก่แล้ว
แบบของพี่ใช่ไหม
ใช่ใช่
แต่ว่ามันโดนกินไปแล้วอะ
มันโดนฝนแล้วมันก็เลยเปื่อย
เออมาพาไปที่สอนนี่กินจริงๆได้มาหาเห็ดด้วยอะทุกคน
<laughs>
แต่ว่ารีสอร์ทเขาไม่สปอนเซอร์
น้องแพรมันจะเต็มแล้วน้องแพรต้องน้องแพรต้องจบคลิปก่อน
เหรอ
ใช่
ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะน้องแพรก็ต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะเป็นคลิป อี พี ที่พามาหาเห็ดแล้วก็มาเที่ยวนะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะต้องขอขอบคุณและสวัสดีค่ะขอบคุณพี่ๆที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้น้องแพรนะคะถึงแม้ว่านานๆทีจะลงนะคะวันนี้มีเห็ดมาฝากนะทุกคน ใครจะซื้อสั่งมาได้นะคะถุงนี้ห้าสิบบาทเอง น้องแพรขาย สวัสดีค่ะบ๊ายบาย